จะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าหน้าที่กรมสัตว์ป่าสุดธรรมดาต้องตามล่าฆาตกรสุดโหดโดยการไล่เก็บผู้มันทีละคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Wind River ล่าเดือดเลือดเย็นเป็นหนังปี สองพันสิบเจ็ด ครับและเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงเราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับเรื่องราวในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นเด็กสาวอินเดียนแดงคนหนึ่งที่วิ่งหนีออกมาจากบ้านท่ามกลางพายุหิมะซึ่งตัวของเธอนั้นก็ไร้ซึ่งอุปกรณ์ป้องกันความเหน็บหนาวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรองเท้าถุงมือหรือว่าหมวกนะครับตัวของเธอมีเพียงแค่เสื้อแจ็คเก็ตกันหนาวสีฟ้าและกางเกงขายาวเท่านั้นและตอนนั้นตัวของเธอก็ตื่นตระหนกวิ่งหนีอะไรบางอย่างซะด้วยและหนังก็ตัดไปในป่าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะฝูงแกะก็กำลังโดนต้อนจากฝูงหมาป่าในตอนนั้นแต่ไม่ว่าจะหนียังไงพวกมันก็จนตอกและถูกหมาป่าล้อมไว้แต่ในตอนที่หมาป่ากำลังจะเข้าไปเขมือบแกะในฝูงนั้นคอรี่แลมเบิร์ตเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และสัตว์ป่าซึ่งเป็นนายพรานมือฉมังเนี่ยก็กำลังนอนซุ่มดูฝูงแกะของเขาอยู่นะครับพี่แกพรางตัวด้วยชุดสีขาวที่กลมกลืนไปกับหิมะพร้อมเล็งปืนไรเฟิลคู่ใจเพื่อรอจัดการกับฝูงหมาป่าพวกนั้นในตอนที่มันจะวิ่งเข้ามาเขมือบแกะในฝูงนั้นคอรี่ก็ทำการลั่นไกจนสามารถเก็บพวกมันลงไปได้จากนั้นคอรี่ก็มุ่งหน้ามาที่หมู่บ้านแลนเดอร์บ้านของวิลมาภรรยาของเขาซึ่งในตอนนั้นคอรี่ก็ได้รับข้อความการขอความช่วยเหลือบางอย่างจากพ่อตาของเขาเกี่ยวกับลูกวัวที่หายไปคอรี่ได้คาดการณ์ว่าวัวพวกนั้นเนี่ยคงถูกล่าด้วยสิงโตและทันทีที่ตัวของเขาได้ข่าวมาแล้วเขาจึงมุ่งหน้าไปรับเคซี่ลูกชายของเขาที่บ้านของภรรยาเนื่องจากว่าเขาต้องการจะพาตัวเคซี่ไปเยี่ยมหาตากับยายด้วยเพราะว่าวิลมาจะไม่อยู่บ้านครับเนื่องจากว่าเธอมีไปสัมภาษณ์งานที่แจ็คสันโฮนะครับระหว่างการบอกลากันนั้นคอรี่ก็แนะนำการเดินทางให้กับภรรยาไปเพราะว่าพายุหิมะมันกำลังจะมาถึงแล้วและก่อนจะออกเดินทางไปหาพ่อตาคนนั้นคอรี่ก็ได้พาลูกมาให้อาหารม้าและสอนขี่ม้าด้วยจากนั้นสองพ่อลูกก็ออกเดินทางกันนะครับจากนั้นหนังก็ตัดมาที่เขตสงวนอินเดียนแดง Wind River ตอนนี้คอรี่และลูกก็เดินทางมาถึงบ้านของแดนที่เป็นพ่อของวิลมาเรียบร้อยซึ่งแดนพ่อของวิลมานั้นก็เป็นชนเผ่าอาราปาโปที่อาศัยอยู่ในอินเดียนแดงครับเมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้เข้าเรื่องกันด้านพ่อตาได้บอกกับคอรี่ว่าลูกวัวของเขาเนี่ยถูกสิงโตตามล่าครับในตอนที่ไปดูจุดเกิดเหตุกันนั้นคอรี่ก็พบว่ามีสิงโตสามตัวกำลังออกล่ากันและตัวที่เป็นแม่เนี่ยมันก็กำลังสอนลูกฝึกล่ากันอยู่นะครับซึ่งคอรี่ก็ได้ขับเจ็ตสกีตามรอยพวกมันไประหว่างการสะกดรอยตามเมื่อคอรี่เจอกับรอยเลือดเขาก็ลงเดินแทนการขี่เจ็ตสกีและได้เปลี่ยนชุดเป็นชุดพรางหิมะก่อนจะค่อยๆเดินตามรอยเท้าและรอยเลือดไป แต่ทว่าในตอนนั้นคอรี่ก็เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่นอนจมกองหิมะอยู่ครับเขาเลยชักปืนขึ้นมาเล็งและค่อยๆเดินมาที่เด็กสาวคนนั้นก่อนจะพบว่าร่างกายของเธอเนี่ยโดน frostbite หรือว่าโดนหิมะกัดนะครับและเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเด็กสาวตอนต้นเรื่องที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้าและกางเกงขายาวคนนั้นเธอไม่มีหมวกไม่มีรองเท้าไม่มีถุงมือและปากของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยคราบเลือดซึ่งคอรี่ก็คิดว่าเธอเนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้วเขาเลยวิทยุไปขอความช่วยเหลือครับและได้ส่งพิกัดไปให้ ท่ามกลางพายุหิมะที่ตกหนักนั้น พวกเขาก็กำลังรอความช่วยเหลือจาก เอฟ บี ไอ แต่ทว่าคอรี่ก็กังวลว่าถ้าหิมะตกหนักมันจะกลบศพจนหาไม่เจอครับ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าเจนแบนเนอร์ที่เป็น เอฟ บี ไอ ที่บินมาจากเวกัสก็มาถึงที่นี่แล้ว ก่อนจะแนะนำตัวกับทุกคนไป ในตอนนั้นเบนโซโย หัวหน้าทีมตำรวจเขตสงวนอินเดียนแดง ก็ได้พาแบนเนอร์ที่เป็น เอฟ บี ไอ ไปเปลี่ยนชุด และออกเดินทางไปยังจุดที่คอรี่เจอศพเด็กสาวคนนั้น ซึ่งคอรี่และแบนเนอร์เนี่ยก็ใช้เจ็ตสกีเดินทางกว่า ห้า ไมล์ เมื่อมาถึงกันแล้วตำรวจก็ทำการล้อมศพไว้ และตรวจหาพยานหลักฐานรอบบริเวณนั้น ก่อนจะแจ้งชื่อผู้ตายให้กับแบนเนอร์ทราบ โดยคนที่ตายเนี่ยก็มีชื่อว่านาตาลีแฮนสันครับ ซึ่งแบนเนอร์ก็ลงบันทึกว่าเป็นการฆาตกรรม เขาได้แจ้งให้ผู้กองเบนส่งศพไปชันสูตรอีกครั้ง ก่อนจะขอให้ตัวของคอรี่นั้น พาเขาไปส่งยังบ้านที่ใกล้ที่สุดในละแวกนี้ครับ ด้านผู้กองเบนได้บอกกับแบนเนอร์ว่าบ้านที่ใกล้ที่สุดเนี่ยเป็นบ้านของแซมลิตเติ้ลเฟเธอร์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสามไมล์ได้ ซึ่งมันก็เป็นบ้านหลังที่ใกล้ที่สุดครับ ซึ่งคอรี่ก็ได้พาแบนเนอร์ไปดูรอยหิมะ โดยพยายามบอกให้ตัวของแบนเนอร์รู้ว่าตัวของนาตาลีเนี่ยกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ครับ และดูเหมือนว่านาตาลีที่เป็นผู้ตายนั้นอยากจะมีชีวิตรอด เลยยอมวิ่งเท้าเปล่ากลางหิมะแบบนั้น เมื่อวิเคราะห์ลักษณะการตายของนาตาลีเสร็จเรียบร้อย คอรี่ก็บอกลากับแบนเนอร์เพื่อกลับไปหาลูกของเขา เมื่อคอรี่กลับมาถึงบ้านของพ่อตาเรียบร้อย เขาก็กำลังเตรียมกระสุนปืน ซึ่งพี่แกก็ทำทุกอย่างเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการชั่งน้ำหนักการบรรจุดินปืน และการอัดหัวกระสุนปืนด้วย ทันใดนั้นเคซี่ก็ได้เข้ามาและบอกกับเขาว่าตัวเองฝันร้าย เนื่องจากว่าเคซี่ได้เก็บเรื่องราวของนาตาลีมาฝันครับ ก่อนจะกลับไปเข้านอนอีกครั้ง จากนั้นหนังก็ตัดไปที่ห้องทำงานของแลนดี้ไวเฮิร์ตแผนกนิติเวช เมื่อแบนเนอร์ เอฟ บี ไอ และผู้กองเบนพากันเข้ามาห้องทำงานของแลนดี้แล้วทั้งคู่ก็ฟังผลการชันสูตรศพของนาตาลีเด็กสาววัยสิบแปดคนนั้นที่เสียชีวิตและหายออกจากบ้านไป และก็ยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความคนหายด้วย พอคิดว่านาตาลีไปค้างบ้านแฟน โดยจากการชันสูตรก็พบว่าช่องคลอดของนาตาลีเนี่ยมีการฉีกขาดครับ และพบว่านาตาลีตายเพราะตกเลือดในปอดด้วย เนื่องจากว่าอากาศเย็นติดลบ แต่แบนเนอร์ที่เป็น เอฟ บี ไอ กับผู้กองเบนเนี่ยก็ขัดแย้งกัน เนื่องจากมีความเห็นต่างกันในการลงบันทึกด้านแบนเนอร์ต้องการลงบันทึกว่ามันคือการฆาตกรรม แต่แลนดี้ต้องการลงบันทึกว่าเป็นการขาดอากาศตายครับ จากนั้นทั้งหมดก็แยกย้าย ซึ่งแบนเนอร์ที่เป็น เอฟ บี ไอ และผู้กองเบนก็เดินทางมาต่อที่บ้านของนาตาลี ซึ่งแบนเนอร์ก็ต้องการมาสอบปากคำพ่อของนาตาลีที่มีชื่อว่ามาร์ตินแฮนสัน ซึ่งการสอบปากคำนั้นตัวของมาร์ตินก็เสียใจกับการจากไปของลูก เมื่อสอบปากคำเสร็จแบนเนอร์ก็ได้ไปขอเจอกับแม่ของนาตาลีที่มีชื่อว่าแอนนี่แฮนสัน แต่เมื่อพี่แกเปิดประตูเข้าไป แบนเนอร์ก็พบว่าตัวของแอนนี่นั้นกำลังนั่งร้องไห้เสียใจอยู่บนเตียงของนาตาลีครับ ด้านแบนเนอร์จึงออกมาขอโทษมาร์ตินที่พูดคำแรงๆไปว่าตัวของมาร์ตินเนี่ยไม่รักลูกและไม่ดูแลนาตาลีให้ดีด้วย ทันใดนั้นคอรี่ก็ได้เข้ามา ซึ่งมาร์ตินก็กอดทักทายกับคอรี่อย่างเป็นมิตร ก่อนจะปล่อยโฮร้องไห้ออกมาเช่นเดียวกับภรรยาเขา ซึ่งคอรี่เนี่ยก็ได้พูดปลอบใจมาร์ตินไปนะครับ และก่อนจะกลับคอรี่ก็บอกกับมาร์ตินว่าเขาจะออกล่าคนที่ทำเรื่องนี้ให้ได้ ซึ่งมาตินก็เห็นด้วยและให้การสนับสนุนคอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแบนเนอร์ เอฟ บี ไอ ผู้กองเบนและคอรี่ก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของลิตเติ้ลเฟเธอร์เป็นบ้านผู้ต้องสงสัยและอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากที่สุดครับเมื่อแบนเนอร์ผู้กองเบนและคอรี่มาถึงบ้านของตระกูลลิตเติ้ลเฟเธอร์แล้วด้านคอรี่ก็เดินสำรวจบริเวณโดยรอบส่วนผู้กองเบนกับแบนเนอร์นั้นก็ได้มาเคาะประตูบ้านเพื่อถามหาชิปแฮนสันที่เป็นพี่ชายของนาตาลีซึ่งในตอนนั้นแซมที่อยู่ในอาการเมายาเนี่ยมันก็ปฏิเสธทุกอย่างที่แบนเนอร์ทำไป ซึ่งในตอนนั้นบักแซมเนี่ยมันก็ทำท่าว่าลืมอะไรบางอย่างครับก่อนจะหยิบกระป๋องสเปรย์ขึ้นมาทำการฉีดใส่หน้าของผู้กองเบนและแบนเนอร์และได้วิ่งหลบหนีไปข้างหลังนะครับแต่ผู้กองเบนก็ส่งสัญญาณเตือนไปให้คอรี่ด้านคอรี่จึงไปดักแซมที่ประตูหลังเอาไว้ซึ่งคอรี่ก็ใช้พลั่วฟาดไปใส่แม่งครับส่วนด้านแบนเนอร์ที่ตั้งสติได้แล้วก็ได้เข้ามาทำการค้นบ้านของมันซึ่งบักแซมมันก็ยิงใส่จึงทำให้แบนเนอร์นั้นต้องยิงสวนกลับไปแน่นอนว่าบักแซมมันก็โดนเก็บตายคาที่ครับเมื่อสามารถจัดการกับบักแซมได้แล้วพวกเขาก็ตามมาสมทบคอรี่และได้เจอกับชิปแฮนสันพี่ชายของนาตาลีครับซึ่งมีอีกคนที่มีชื่อว่าแฟรงค์วอลเกอร์อยู่ด้วยแบนเนอร์ที่เป็น เอฟ บี ไอ จึงทำการสอบสวนพวกมันแต่ทว่าพวกมันก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการตายของนาตาลีเลยแม้แต่น้อยด้านชิปเมื่อรู้ว่าน้องสาวของมันตายแล้วมันก็ร้องไห้ออกมาจากนั้นพวกมันก็ถูกส่งตัวไปที่แลนเดอร์ครับและถึงแม้ว่าแบนเนอร์ต้องการจะถามชื่อแฟนของนาตาลีจากชิปแต่คอรี่ก็รู้ว่าชิปเนี่ยจะไม่บอกแน่คอรี่เลยต้องการจะไปค้นหาด้วยตัวเองครับเนื่องจากว่าตัวของเขาได้เบาะแสจากรอยเลื่อนของรถลากครับที่มุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่เจอศพของนาตาลีในตอนนั้นคอรี่ต้องการจะล่าตัวฆาตกรคนนั้นจากนั้นคอรี่และแบนเนอร์ก็ได้ขับเจ็ตสกีไปตามรอยเลื่อนของรถลากที่ว่านั้นเมื่อคอรี่และแบนเนอร์ออกเดินทางมาได้สักระยะพวกเขาก็เปลี่ยนมาเดินเท้าในตอนที่เดินทางมุ่งหน้าไปทางใต้นั้นระหว่างทางพวกเขาก็เจอกับซากศพที่อีแลงกำลังแทะศพอยู่ครับซึ่งเป็นศพของแมตต์เลเบิร์นเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่รับเหมางานขุดเจาะนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็กลับลงมาแจ้งข่าวให้กับผู้กองเบนทราบในตอนนั้นคอรี่ได้มาถามชื่อแฟนของนาตาลีกับชิปอีกครั้งแต่ชิปก็บอกว่าตัวของเขาเนี่ยรู้แค่ว่าแฟนของนาตาลีทำงานอยู่ที่แท่นขุดเจาะน้ำมันครับคอรี่จึงมาแจ้งให้กับผู้กองเบนทราบและได้มาเตรียมแผนการออกล่าอีกครั้งจากนั้นคอรี่ก็กลับมาที่บ้านและได้พาแบนเนอร์กลับมาด้วยในตอนนั้นตัวของแบนเนอร์ได้มองไปยังรูปของลูกสาวคอรี่ซึ่งลูกสาวของคอรี่เนี่ยก็มีชื่อว่าเอมิลี่แลมเบิร์ตครับแต่เธอก็ตายไปแล้วเมื่อสามปีก่อนด้านคอรี่ได้เล่าถึงสาเหตุการตายของเอมิลี่ให้ฟังว่าพวกเขาเจอศพของเอมิลี่ห่างจากบ้านไปประมาณยี่สิบไมล์และไม่อาจรู้ได้เลยว่าเอมิลี่ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงและด้านกองพิสูจน์ศพก็ไม่สามารถระบุการตายของเอมิลี่ได้เช่นกันนั่นก็เพราะว่าหมาป่ามาได้กินซากศพของเธอครับและทุกวันนี้ตัวเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกสาวของเขานั้นเสียชีวิตได้ยังไงซึ่งในตอนนั้นคอรี่ก็เล่าไปร้องไห้ไปนะครับด้านแบนเนอร์เลยพูดตัดบทว่าจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำและได้กลับมาถามคอรี่เกี่ยวกับชิปที่บอกชื่อของแฟนนาตาลีด้านคอรี่ก็บอกว่าศพที่เจอวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าแมทและเป็นแฟนหนุ่มของนาตาลีด้วยก่อนจะบอกให้ตัวของแบนเนอร์นั้นไปสืบหาข้อมูลต่อก่อนจะแยกย้ายกันไปนอน วันต่อมาที่สถานีตำรวจเขตสงวนอินเดียนแดงตอนนี้ผู้กองเบนและตำรวจอีกสามนายก็ได้ขึ้นไปบนแท่นขุดเจาะเป็นเพื่อนของแบนเนอร์โดยพวกเขาก็ปักหมุดเริ่มต้นจากบ้านของลิตเติ้ลเฟเธอร์เป็นอันดับแรกส่วนคอรี่ก็จะวิ่งไปตามรอยเลื่อนเพื่อหาเบาะแสอื่นเพิ่มเติมส่วนทีมตำรวจนั้นก็จะไปตรวจค้นที่บ้านของแมตต์เลเบิร์นที่อยู่ที่แท่นขุดเจาะครับเมื่ออธิบายแผนการต่างๆเรียบร้อยพวกเขาก็เดินทางแยกย้ายกันไปเมื่อตำรวจมาถึงแท่นขุดเจาะด้านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ขุดเจาะก็ได้ออกมาต้อนรับพวกเขาผู้กองเบนได้บอกว่าที่พวกเขามาที่นี่เนี่ยเพราะเรื่องของแมทด้านหัวหน้าแท่นขุดเจาะก็บอกว่าแมทไม่อยู่ก่อนจะถามย้อนกับผู้กองเบนว่าแมทเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วตัวของแมทเนี่ยปลอดภัยดีไหมนั่นก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยออกตามหาแมทแล้วแต่ก็หาไม่เจอครับแล้วพวกเขาก็รู้แค่ว่าตัวของแมทและแฟนสาวทะเลาะกันแค่นั้นและได้ออกไปจากแท่นขุดเจาะครับซึ่งในตอนนั้นเจ้าหน้าที่แท่นขุดเจาะก็ได้เข้ามายืนล้อมตำรวจเอาไว้จากนั้นเจ้าหน้าที่แท่นขุดเจาะก็ได้พาตำรวจไปดูห้องของแมทและหนังก็ตัดกลับมาด้านคอรี่ระหว่างการสำรวจตามรอยเลื่อนของรถลากอยู่นั้นเขาก็พบว่ารอยเลื่อนดังกล่าวเนี่ยมันมีจุดน่าสงสัยหลายอย่างเลยทีเดียวและมันก็มุ่งหน้าไปที่แท่นขุดเจาะจากจุดเชื่อมโยงตั้งแต่บ้านของลิตเติ้ลเฟเธอร์และจุดที่เจอกับศพของแมทนะครับด้านคอรี่เลยพอจะสรุปได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเริ่มต้นจากแท่นขุดเจาะดังกล่าวนั้นตัดกลับมายังแท่นขุดเจาะระหว่างทางที่กำลังเดินไปยังบ้านพักของแมทด้านหัวหน้าแท่นขุดเจาะเนี่ยมันก็พูดอย่างมีพิรุธนะครับแน่นอนว่าแบนเนอร์ก็สงสัยในคำพูดดังกล่าวนั้นจากนั้นทั้งหมดก็เริ่มถกเถียงกันถึงเรื่องการยืนล้อมกรอบพวกเขาไว้จึงชักปืนออกมาและสั่งให้เจ้าหน้าที่แท่นขุดเจาะถอยออกไปซะแต่ทว่าเจ้าหน้าที่ขุดเจาะเองนั้นมันก็มีปืนเช่นกันด้านแบนเนอร์จึงได้แสดงตัวว่าเขาเป็น เอฟ บี ไอ ทั้งหมดอยู่ในความสงบก่อนจะลดปืนลงและได้เดินไปยังบ้านของแมทต่อครับตัดกลับมาที่คอรี่ตอนนี้เมื่อเขาสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้พี่แกก็รีบมายังแท่นขุดเจาะระหว่างทางคอรี่ก็วิทยุไปหาผู้กองเบนแต่ทว่ามันก็ไม่มีการตอบกลับแม้แต่น้อยคอรี่จึงรู้ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีแล้วเขาจึงทิ้งรถแล้ววิ่งไปพร้อมกับไรเฟิลคู่ใจตัดกลับไปยังตำรวจเมื่อมาถึงบ้านของแมทพวกเขาก็เตรียม standby ปืนเพื่อเตรียมต่อสู้ตลอดครับซึ่งแบนเนอร์ก็เป็นคนเข้าไปเคาะที่หน้าบ้านของแมทแต่ทว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็เป็นห้องนอนรวมในตอนนั้นพีทที่เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่รปภของแท่นขุดเจาะนั้นก็กำลังนอนพักอยู่ในห้องนั้นจากนั้นหนังก็ย้อนกลับมาก่อนที่นาตาลีจะเสียชีวิตเธอได้มาเคาะห้องของแมทซึ่งในตอนนั้นแมทก็กำลังแปรงฟันอยู่ครับซึ่งทั้งสองคนก็ได้เข้าไปกินตับกันข้างในและได้นอนคุยกันถึงตอนเช้าทันใดนั้นพีทเพื่อนของแมทก็ได้กลับมาด้วยอาการมึนเมาซึ่งบักพีทมันก็พยายามเข้ามาคุกคามแมทกับนาตาลีครับแม้แมทจะพยายามไล่มันออกไปหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จด้านแมทจึงตั้งใจถีบไปใส่พีทจนตัวของมันล้มซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบักพีทพยายามจะเข้ามาหาเรื่องแมทแถมยังดึงกางเกงของนาตาลีลงแน่นอนว่าเพื่อนอีกสี่คนที่เห็นแก้มก้นขาวๆเนี่ยมันก็เริ่มอดใจไม่ไหวกันซะแล้วเมื่อแมทเห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปซัดใส่พีทไม่ยั้งซึ่งเพื่อนคนอื่นก็ได้เข้ามาห้ามไว้และได้ลากตัวของแมทไปรุมกระทืบซะเละนาตาลีที่เห็นแบบนั้นก็พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็โดนตีด้วยของแข็งบางอย่างจนล้มส่วนด้านแมทที่โดนรุมกระทืบอยู่นั้นก็โดนของแข็งฟาดจนล้มลงไปเช่นกัน ซึ่งบักพีทมันก็เป็นคนแรกที่เริ่ม ด้านแมทที่ได้สติก็ได้คว้าแท่งเหล็กฟาดไปใส่ตัวของมัน ในตอนนั้นนาตาลีก็ใส่กางเกงและรีบวิ่งหนีออกมาจากที่นั่น ส่วนพวกมันก็ได้เข้าไปซัดใส่แมทไม่ยั้ง และหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน แบนเนอร์กำลังเคาะห้องเรียกพีทที่หลับอยู่ข้างใน แต่ในตอนนั้นมันก็ไม่มีการตอบรับ ทันใดนั้นคอรี่ก็ได้วอลมาหาผู้กองเบน ผู้กองเบนจึงตะโกนบอกให้แบนเนอร์รีบหนีออกมาจากประตูนั่นซะแต่ก็ไม่ทันเพราะในตอนนั้นพีทที่อยู่ข้างในมันได้ใช้ปืนลูกซองยิงเข้าใส่ประตูเต็มๆเรียกได้ว่ามันก็โดนแบนเนอร์เต็มๆจนตัวของเขาก็ดิ้นตกมาหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ปะทะกันอย่างชุลมุนด้านพีทที่หลบอยู่ข้างในมันก็ใช้ปืนกลกระหน่ำยิงออกมาไม่ยั้งซึ่งมันก็สามารถจัดการตำรวจทั้งหมดลงไปได้ส่วนเพื่อนของมันก็ตามมายิงซ้ำเพื่อเช็คและเดินมาเพื่อจะเก็บแบนเนอร์ต่อครับแต่คอรี่ก็สามารถใช้ sniper จัดการกับมันระยะใกล้ลงไปได้นั่นจึงทำให้แบนเนอร์รอดตายมาได้นะครับซึ่งทีมขุดเจาะที่ร่วมมือกับพีทที่อยู่สามคนหน้าบ้านนั้นก็โดนคอรี่จัดการซะเรียบส่วนด้านพีทที่กลัวและกำลังจะหนีไปนั้นก็โดนแบนเนอร์ที่หลบอยู่ใต้ถุนบ้านกระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้งแต่ด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกลกระสุนก็โดนเข้ากับชุดเกราะเต็มๆและทำได้แค่สะกิดให้ตัวของพีทล้มเมื่อมันลุกขึ้นได้มันก็หนีต่อไป จากนั้นคอรี่ก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยแบนเนอร์และได้พาเข้าไปปฐมพยาบาลในบ้านของแมทซึ่งแบนเนอร์ก็ขอร้องให้คอรี่ไปล่าตัวพีทเพื่อจบเรื่องนี้ซะด้านคอรี่ก็ไม่รอช้าและได้ออกไปตามล่าตัวของมันซึ่งด้านพีทมันก็หนีเข้าไปในป่าครับแต่ตอนนั้นตัวของมันก็มีอาการหลอนและได้กวาดปืนไปมาก่อนจะพบว่าคอรี่ได้มายืนรอมันอยู่ข้างหลังแล้วก่อนจะโดนคอรี่ใช้ปืนกระแทกหน้าจนล้มซึ่งมันก็โดนจับยัดใส่กระสอบแล้วพามาที่แห่งหนึ่งครับด้านคอรี่ถอดรองเท้าของมันออกแล้วสอบสวนตัวของมันเมื่อตัวของมันสารภาพเสร็จเรียบร้อยคอรี่ก็ตัดเชือกและปล่อยให้ตัวของมันเป็นอิสระอีกครั้งโดยการปล่อยให้ตัวของมันสามารถหนีไปได้เหมือนที่นาตาลีวิ่งหนีจากแท่นขุดเจาะมากกว่าหกไมล์ซึ่งคอรี่ก็ยิงปืนขู่มันให้ตัวของมันหนีไปแต่พีทมันก็วิ่งหนีไปได้แค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นก่อนที่ตัวของมันจะล้มลงและขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตในที่สุดครับด้านคอรี่ได้ยืนมองมันอยู่สักพักก่อนจะเก็บของแล้วออกมาจากที่นั่น และหนังก็ตัดมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งคอรี่ได้เข้ามาเยี่ยมแบนเนอร์พร้อมซื้อของมาฝากด้วยซึ่งพี่แกก็ปลอบใจและพูดชื่นชมแบนเนอร์ไปที่สามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้ก่อนจะอ่านนิตยสารให้กับแบนเนอร์ฟังแต่แบนเนอร์ก็ถามกับคอรี่ว่านาตาลีได้วิ่งย่ำหิมะด้วยเท้าเปล่าไปกว่าหกไมล์จริงไหมคอรี่ตอบว่าจริงแน่นอนว่าแบนเนอร์ที่ได้ยินก็ร้องไห้และสงสารนาตาลีจับใจ และหนังก็ตัดฉากมาที่บ้านของมาตินคอรี่ก็มาเยี่ยมหามาตินและแจ้งข่าวให้ทราบด้วยซึ่งพี่แกก็ตะโกนหามาตินไปทั่วแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับเมื่อคอรี่เดินขึ้นไปหาชั้นสองนั้นก็เจอเพียงแอนนี่ที่นอนขดตัวอยู่บนเตียงของนาตาลีแค่นั้นคอรี่จึงห่มผ้าให้ก่อนจะเดินสำรวจบริเวณรอบห้องจนมาเจอรูปของนาตาลีและเอมิลี่นะครับเมื่อเขามองเห็นมาตินจากหน้าต่างชั้นสองแล้วพี่แกก็เดินมาหามาตินที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งคู่ได้เข้าไปนั่งคุยกันซึ่งพวกเขาก็ดีใจนะครับที่เรื่องราวทั้งหมดสามารถคลี่คลายลงได้ก่อนจะนั่งเงียบๆเพื่อรำลึกถึงนาตาลีและเอมิลี่ที่จากไป จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้าย พอมาร์ตินต้องไปรับชิปกับเจ้าโรงพัก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกสร้างจากเรื่องจริง เป็นการเล่าเรื่องราวของการหายตัวไป ของหญิงสาวที่อยู่ในพื้นที่เขตป่าสงวนอินเดียนแดง บ่อยครั้งจะมีเด็กผู้หญิงหายตัวไป มีทั้งถูกบันทึกไว้และไม่ถูกบันทึกไว้ โดยเฉพาะชาวอินเดียนแดงนะครับ และแม้ว่าจะเจอศพแต่ก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ เพราะบางครั้งศพก็ถูกสัตว์ป่ากัดกิน จนเหลือแต่โครงกระดูกเท่านั้น โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดเจ็ด คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ